มาดูเรื่องของฟุตบอลลีกอันดับหนึ่งของโลกฟุตบอลอังกฤษนะฮะตอนนี้บี้กันระหว่างเลสเตอร์และก็สเปอร์สเปอร์ยังมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับผมบอกยังมีโอกาสสามนัดที่เหลือต้องชนะมันรวดแล้วก็ต้องภาวนาให้เลสเตอร์สามนัดที่เหลือไม่ชนะเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งล่าสุดมีข่าวเศร้าของสเปอร์ข่าวดีของจิ้งจอกสยามเพราะนักเตะสเปอร์ไปนี่ฮะไปอย่างนี้ โทษออกแล้วครับแฟนเลสเตอร์ตอนนี้เขาบอกฉลองกันแล้วครึ่งเมืองฮะ เดลี่อาลีครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบ เท่านั้นนะครับเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้วก็เป็นเจ้าของรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของปีนี้งานเข้าครับเพราะว่านัดที่แล้วดูนะครับอาลีในชุดขาวใช้หมัดขวาชกท้องคู่แข่งแม้ว่ากรรมการจะไม่เห็นในเกมนะครับแต่สมาคมฟุตบอลอังกฤษมาลงโทษย้อนหลังนะครับแบนเขาสามนัดครับเท่ากับว่าสามนัดสุดท้ายของสเปอร์จะไม่มีนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีลงช่วยทีมจิ้งจอกสยามเฮสิครับ คุณผู้ชมฮะมีแต่ฟุตบอลแต่ไม่มีฟุตบอลคู่ไหนจะเด็ดไปกว่าบ้านบ้านโดนๆของผมอีกแล้วนี่คือฟุตบอลภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าผัวเมียเตะกันครับ ภรรยาอยู่ทีมหนึ่ง สามีอยู่ทีมหนึ่งจะมาดูสิครับว่าภรรยาจะไปเตะสามีหรือสามีจะไปเตะภรรยาประเทศไทยตอนนี้ไม่มีความรุนแรงแต่ว่าวิธีภรรยาหรือว่าภรรเมียเล่นเนี่ยนะครับ โดนมากๆเตะบอลเขาต้องเตะแบบนี้ดู นี่คือกีฬาฟุตบอลต้านภัยยาเสพติดของคนรู้ใจนะครับระหว่างทีมแม่บ้านเจอกับทีมพ่อบ้านสองทีมนี้ซีกันแน่นอนครับภรรยาก็อยู่ทีมหนึ่งสามีก็อยู่อีกทีมหนึ่งนะครับ เอ <laughs> อน่ารักดีนะดูครับผู้หญิงบอกใช้เท้าสู้ไม่ได้ก็เล่นมันอย่างนี้แหละครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยใช้มืออุ้มลูกโอ้ เห็นแบบนี้แล้วก็คงไม่ต้องบอกนะฮะว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะให้คุณผู้ชมคิดสามวิ ฝ่ายแม่บ้านชนะ สามหนึ่ง คือถ้าแม่บ้านเล่นอย่างนี้นะฮะจะเลสเตอร์บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดก็สู้ไม่ได้ฮะจับ ฟัดซะ